สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้นะคะ อยากจะมาแบ่งปันฝึกตัวเองยังไงนะคะ ให้แข็งแรงไปได้แบบตลอดชีวิตของเราเลยนะคะแดงต้องบอกก่อนว่าแดงเพิ่งกลับจากปฏิบัติธรรมมานะคะ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่สามวันนะคะ พาคุณแม่ไปเนาะแล้วก็มีพระอาจารย์นะคะมามาเทศสอนนะซึ่งแดงรู้สึกว่าแดงเป็นชาวพุทธเนอะแต่ว่าหลักการหรือมุมมองแบบนี้ค่ะมันเป็นสากลมากๆนะคะ ไม่ว่าใครนำไปใช้ก็ดีกับตัวเองแน่นอนเดี๋ยวลองฟังดูนะคะมีอยู่สามข้อนะที่แดงฟังแล้วแดงรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจอ่ะแล้วมันใช้ได้จริงๆกับชีวิตประจำวันนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของธรรมชาติของกายแล้วก็ใจค่ะ คือชีวิตเราอ่ะมันประกอบด้วยกายกับใจเนอะแล้วทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็นรวมกันเป็นชีวิตเนอะแต่มันมีธรรมชาติที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ลองดูนะคะกายนะธรรมชาติคืออะไร เราจะเห็นได้ใช่ไหมมีน้ำหนักชัดเจนแต่ใจอย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะคะสัมผัสไม่ได้แต่ว่าก็คือมีอยู่เนาะแล้วกายนะคะจะต้องใช้เวลาในการเดินทางใช่ไหมจากที่นึงไปอีกที่นึงแต่จิตใจค่ะเดินทางเร็วมากเลยเราคิดถึงเพื่อนเราไปเที่ยวฝรั่งเศสอย่างเงี้ยเราก็แบบไปถึงแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาไม่ใช่ปัญหาของจิตใจนะคะใจเดินทางวิบวับวิบวับเร็วมาก ส่วนกายนะคะกายเนี่ยชอบอยู่นิ่งๆค่ะไม่ได้แบบโหไม่ได้ชอบเคลื่อนไหวอะไรมากมายแล้วอะไรที่มันหนักๆนะคะ ทิ้งเองเลยถูกไหมใครชอบถืออะไรหนักๆบ้างมีอะไรแบบหนักๆมานี่แทบอยากจะแบบวางเองเลยเนาะแต่ว่าใจค่ะรู้นะว่ามันทุกข์มันหนักแต่ว่าแบกไว้ค่ะสมมตินะคะไม่ชอบคนคนนึงเออเขามาทำให้เราต้องแบบคิดมากไม่ชอบคนคนนี้เลยไม่ชอบนะรู้ว่าไม่ชอบอยากจะวางนะ วางไม่ได้นี่คือธรรมชาติของใจค่ะจะแบบแบกไว้ถือไว้นี่คือความต่างเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่แดงได้ก็คือว่าธรรมชาติของกายกับใจเนี่ยมันต่างกันนะเราต้องรู้ธรรมชาติของเขากายค่ะเรารู้อยู่เขาชอบนิ่งๆเขาไม่ชอบเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้กายแข็งแรงเราต้องเคลื่อนไหวเราต้องออกกำลังกายเราต้องขยับนี่คือการอยู่กับกายของเราให้เป็นนะคะอันนี้เป็นการฝึกกายออกกำลังกายทุกวันส่วนใจค่ะเรารู้กันอยู่ใจเปรียบเหมือนอะไรเหมือนลิงใช่ไหมโอ้โหเดินทางเอาวิ่งไปวิ่งมานะคะไม่อยู่นิ่งเลยเพราะฉะนั้นการฝึกใจก็คือการทำให้ใจเนี่ยหยุดบ้างนิ่งบ้างนะคะการฝึกใจเนี่ยสำคัญมากๆเลยจะลิงก์ไปที่ข้อสองนะคะข้อสองก็คือคนเราทุกวันนี้ซึมเศร้ากันเยอะใช่ไหมพระอาจารย์นั้นบอกว่าทำไมเราไม่ซึมสุขบ้างเออคำนี้สะกิดใจมากๆเลยนะคะคือซึมเศร้าแปลว่าอะไรจริงๆสมองเราจิตใจเรามันทำหน้าที่ในการแบบเก็บแบบบันทึกทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาผ่านโสตประสาทแต่คนที่เป็นซึมเศร้ารับมาคิดวนอยู่แต่สิ่งที่มันแบบทำให้ใจเศร้าหมองนะคะมันก็จะค่อยๆซึมจนกระทั่งกลายเป็นซึมเศร้าในที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องระวังความคิดนะคะอันนี้เป็นข้อสองที่แดงอยากฝากไว้ระวังความคิดเพราะความคิดเนี่ยมันจะกลายเป็นความเคยชินค่ะแล้วความเคยชินเนี่ยมันจะกลายเป็นความประพฤติประพฤติบ่อยๆจะกลายเป็นนิสัยค่ะแล้วนิสัยมันจะกลายเป็นชะตากรรมเหมือนทุกวันนี้ทำไมคนถึงแบบว่าเฮ้ยออกจากอะไรซึมเศร้าไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ระวังความคิดพอคิดแบบนั้นบ่อยๆมันก็ซึมค่ะสมองเรามันก็ซึมซึมไปมันก็เลยเศร้าเพราะฉะนั้นให้ระวังความคิดพอมีสติคิดได้ปุ๊บ มาซึมซับแต่อะไรที่เป็นความสุขหากัลยาณมิตรค่ะ แดงโชคดีมากเลยที่กัลยาณมิตรคนใกล้ตัวครอบครัวแดงเองนะคะ เป็นคนที่เออชอบพาไปอยู่ในที่ที่มันเป็นสัปปายะค่ะ ก็เลยได้อานิสงส์ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อาจจะไม่มีตรงนี้ลองมองดูคนรอบตัว หรือจะเริ่มต้นจากตัวเราเองก็ได้นะคะ เริ่มจากความคิดนะ พอเราซึมซับอะไรที่มันเป็นความสุขอะไรที่มันเป็นพลังงานดีๆบ่อยๆ เราจะซึมสุขแล้วค่ะนะคะ เราจะไม่ซึมเศร้าแล้วข้อสุดท้ายข้อสามสำคัญมากๆเลยนะคะ พอเรารู้แล้วนี่ว่าธรรมชาติของกายและใจเป็นยังไง เรามีแนวโน้มจะซึมเศร้าได้นะ ถ้าเราไม่ระวังความคิด อย่าลืมค่ะ ฝึกกายและใจให้อยู่ในที่ที่คุ้นเคย ที่ที่เป็นธรรมชาติที่ดีค่ะ ให้เป็นนิสัย หลายๆคนที่แดงเคยคุยนะคะ มันสายเกินแก้แล้วค่ะ เรามาฝึกกายในวันที่เราป่วยหนักมากแล้ว หรือเราเพิ่งจะมาฝึกใจในวันที่เราโอ้โหดิ่งสุดๆ บางทีมันไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องฝึกทั้งกายและใจตั้งแต่เรายังดีๆอยู่นี่แหละค่ะ เราเพิ่มกิจวัตรที่ดีให้กับร่างกาย มันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวออกกำลังกาย รู้จักร่างกายตัวเองแล้วใช้ชีวิตให้เอื้อต่อร่างกายให้มันทำงานได้ดี จิตใจเนี่ยสำคัญมากๆ เรารู้นี่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องเครียดและกับงานแบบนี้กับสภาพแวดล้อมแบบนี้ เราอย่าลืมแบ่งเวลามาทำให้ใจหยุดใจนิ่งนะคะ เนี่ยทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการป้องกันดีกว่าแก้ แล้วสติเราก็จะชาร์ปจะฉับไวมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เราลงไปอยู่ในจุดที่แบบเกินจะเยียวยานะคะ ใช้ชีวิตแบบนี้เป็นการใช้ชีวิตที่ฉลาดค่ะ ใช้ชีวิตในเชิงป้องกัน ก็หวังว่า สาม ข้อที่แดงได้มาจากการปฏิบัติธรรมรอบนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ สติอยู่คู่กับสบายนะคะ เรามีสติยังไงก็ขอให้เรามีความยืดหยุ่นด้วยเนาะ ถ้าเรามีสติแล้วเราตึงเกินไป อันนี้ก็จะไม่ดี ถ้าเราหย่อนเกินไปก็จะไม่ดีเหมือนกัน สติต้องมาคู่กับสบาย ถึงจะดึงให้กายแล้วก็ใจของเราทำงานควบคู่กันไปได้ในระยะยาวนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปกลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะ วันนี้แพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ